ฟอร์มเฉียบ ชบาแก้วถล่มสิงคโปร์ หกถึงศูนย์ เปิดหัวคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ชลบุรีสเตเดียมการแข่งขันฟุตบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกรอบแรกกลุ่ม ดี นัดแรกทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์ เกมนี้กุนซือทัพชบาแก้วอย่างนฤพลแก่นสนวางสามประสานแดนหน้าเป็นจิราพรมงคลดี อรพินแหวนเงินและภัทรนันท์อุปชัย เริ่มเกมมาเพียงเจ็ดนาทีอรพินแหวนเงินได้ลองยิงไกลเข้าไปให้ชบาแก้วนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด เสาวลักษณ์เพ็งงามหลุดมาทางขวาก่อนจ่ายให้ปลื้มใจสนธิสวัสดิ์แปรโล่งๆเข้าไปให้ชบาแก้วนำห่างเป็น สองถึงศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด พลอยชมพูสมนึกจ่ายให้เสาวลักษณ์เพ็งงามหลุดกับดักล้ำหน้าก่อนยิงด้วยซ้ายเข้าไปให้ชบาแก้วหนีเป็น สามถึงศูนย์ เท่านั้นไม่พอนาทีที่ หกสิบห้า จิราพรมงคลดีเบียดเอาชนะแนวรับสิงคโปร์ก่อนแต่หลบผู้รักษาประตูและยิงเข้าไปให้ชบาแก้วทิ้งไปเป็น สี่ถึงศูนย์ นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด เสาวลักษณ์เพ็งงามหลุดกับดักล้ำหน้าก่อนแปด้วยขวาเข้าไปให้ชบาแก้วนำห่างเป็น ห้าถึงศูนย์ และเป็นประตูที่สองของเสาวลักษณ์ในเกมนี้ นาทีที่ แปดสิบเจ็ด ปณิธาจีรัตนภวิบูลย์ได้หลุดเดี่ยวก่อนยกบอลหลบประตูตามไปยิงให้ชบาแก้วหนีห่างเป็น หกถึงศูนย์ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป หกถึงศูนย์ โปรแกรมนัดต่อไปของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันนัดที่สองพบกับทีมชาติมองโกเลียที่ชลบุรีสเตเดียมในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ Play